วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปิดบ้านตัวเองเป็นครั้งแรกนะครับเนื่องจากมีคนขอกันเข้ามาเยอะมากเลยนะฮะมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีการเปิดบ้านเนี่ยไม่ยากนะฮะก็แค่เดินมาที่ประตูแล้วก็เปิดออกนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเพื่อขึ้นบันไดนะครับก็จบการเปิดบ้านแต่เพียงเท่านี้นะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะฮะจริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาเปิดบ้านหรอกคือผมตั้งใจจะพาคุณผู้ชมมาดูนี่ฮะ dtac Gaming Sim ครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ dtac เลยนะเห็นเขาบอกว่าออกแบบมาสำหรับคนเล่นเกมโดยเฉพาะด้วยเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามันคืออะไรใช้งานยังไงครับ คือต้องขอเกริ่นก่อนนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่เล่นเกมโดยใช้เน็ตมือถือเนี่ยต้องเคยเจอกับปัญหาเล่นๆอยู่แล้วปิงมันขึ้นสูงจนแหลกจนเล่นต่อไม่ได้ใช่ไหมฮะหรือบางทีอยู่ในพื้นที่แออัดมีคนใช้งานเน็ตพร้อมกันเยอะๆก็ทำให้ต้องมาแย่งคลื่นกันใช้ทำให้ความเร็วมันลดลงนะครับซึ่งตอนนี้ทาง dtac เขาก็ได้แก้ปัญหานี้โดยการเปิดตัว dtac Gaming Sim เป็นซิมเติมเงินใหม่ที่มี Hyperlane Technology นะฮะก็คือทุกครั้งที่เราเล่น 6 เกมฮิตที่เขาระบุไว้เนี่ยตัวซิมจะทำการเปิดสัญญาณเน็ตเลนพิเศษที่ให้ความสำคัญกับการเล่นเกมเป็นอันดับแรกคือเหมือนเปิดเน็ตทางด่วนนั่นแหละทำให้ส่งข้อมูลได้ต่อเนื่องและเสถียรตลอดการเล่นเกมเลยนะแถมยังให้เน็ตเต็มสปีดไม่อั้นความเร็วสูงสุดที่100 เมกไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่แออัดหรืออยู่ที่ไหนทุกครั้งที่เราเล่น 6 เกมนี้จะทำให้ค่าปิงต่ำและก็ไม่แหลกอีกด้วยนะครับ นี่นะครับหน้าตาของ dtac Gaming Sim แกะซองออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะแพ็กเกจสีฟ้าขาวและมีคู่มือการใช้งานมาให้ด้วยนะครับ อันนี้คือผมสั่งซิมมาลอง test ให้คุณผู้ชมดูโดยเฉพาะเลยนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถสั่งได้เลยที่ dtac เว็บไซต์หรือจะสั่งผ่าน Shopee Lazada JD Central ก็ได้นะเขาส่งฟรีให้ด้วยนะครับ ผมก็จะแกะซิมออกมาแล้วใส่เข้าไปในเครื่องโทรศัพท์แบบนี้นะครับตั้งค่าให้เรียบร้อยกดยืนยันตัวตนให้พร้อมใช้งานนะฮะนี่ของผมมีขึ้นโชว์มาแล้วว่า dtac Better Together ก็เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเจ้า dtac Gaming Sim ไปทดสอบภารกิจสุดแหลกใน Free Fire ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ เอาละทุกคน รอบนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมทดสอบค่าปิงของเน็ตมือถือแต่ละคนกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมโดยการเขวี้ยงระเบิดรัวๆลงไปที่รถจี๊ปด้านล่างนะฮะเราจะเขวี้ยงรัวจนกว่ากรรมการจะสั่งหยุดนะครับตอนนี้มีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยประมาณ40กว่าคนนะซึ่งการเขวี้ยงพร้อมกันแบบนี้มันจะทำให้เกมแหลกแล้วค่าปิงเนี่ยมันจะขึ้นสูงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปิงแต่ละคนเนี่ยจะเด้งขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะน้องๆทุกคนพร้อมนะฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วกดย่อรัวๆครับย่อรัวๆ warm up ร่างกายนิดนึง พร้อมเพรียงมากครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนนะครับถือระเบิดไว้ในมืออย่าเพิ่งง้างนะกดระเบิดค้างเล็งไปที่รถจี๊ปครับ เล็งไปที่รถจี๊ปแล้วก็เคลี้ยงเลยครับ เคลี้ยงเลยครับเล็งไปที่รถจี๊ป
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้โหโอ้ยค้างโอ้ยแหลกเลยอ่ะ
แหลกเลยเหรอแป้ง
โอ้ยค้างค้างค้าง
ปิงขึ้นเท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ย
40 44 50
44 50เลยเหรอโอ้ทำไมปิงเยอะจังอ่ะปิงพี่ตอนเนี้ย13 14เองนะอย่างน้อยอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้ยเกินปุยมุ้ย
อย่างแรงอะพี่ พี่ใช้ซิมอะไรอะครับ
พี่ใช้ dtac Gaming Sim คือทุกครั้งที่เราเล่น6เกมฮิตที่เขาระบุไว้เนี่ยตัวซิมอ่ะจะทำการเปิดสัญญาณเน็ตเลนพิเศษเขาจะให้ความสำคัญกับการเล่นเกมเป็นอันดับแรกเลยนะอารมณ์เหมือนขึ้นทางด่วนอ่ะเราจะไม่มาต้องวิ่งรถติดข้างล่างนะครับเราจะขึ้นไปวิ่งข้างบนแบบชิวๆ
โอ้โฮสุดยอดไปเลยพี่
โอ้โห
ว้าวๆๆ
ดูเด็ดตอนนี้ปิงพี่10กว่าเองอ่ะมากสุดก็ประมาณ20กว่าเท่านั้นเองนะครับโอ้อย่างลื่น
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วแป้ง
หนูเมื่อกี้60อ่ะ
โอ้ยแป้งปิงเยอะอ่ะพี่ว่าต้องเปลี่ยนซิมแล้วแหละ dtac Gaming Sim นะทุกคนน้อนๆเป็นไงบ้างโอ้โหเคลี้ยงกันไม่ยั้งเลยนะอ่ะเราจะลองเพิ่มความแหลกขึ้นอีกนิดนึงนะครับกรรมการขอไอวอลหน่อยครับ
กรรมการตายไปหมดแล้วพี่เหลือแค่ผมคนเดียว
ยังไม่พออีกเหรอแหลกอ่ะ
กรรมการตายหมดแล้วอ่ะ
ใช่
แล้วเป็นอะไรตายอ่ะ
โดนระเบิดพี่
ไอวอลรัวๆหน่อย
โอ๊ยโอ๊ยโอ้โฮ
เกินไปหรือเปล่ากรรมการยังตาย นี่นะพี่จะลองตั้งไอวอลรัวๆเองนะครับโอ้โห ปิงเราเนี่ยก็อยู่ประมาณ10กว่าๆเท่านั้นนะฮะเรียกได้ว่าลื่นปื๊ดกันเลยทีเดียว โอ้ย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 อย่าเพิ่งเคลี้ยงมาทางนี้โอ้ยโอ้ย คือเล่นเกมเนี่ยปิงไม่ควรจะเกิน30นะครับถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เกมแหลกนะ เอ้าข้างบนเป็นอะไรตายกันนะฮัลโหล my friend
ไม่น่าถามอุ้ย
อยู่ดีๆก็ตายเอาละเราจะเพิ่มความแหลกขึ้นอีกนิดนึงนะครับทุกคนอ่ะทุกคน
แถมให้
แถมให้
โอ้โฮ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้แถมเลย
โหดเลย
เอาล่ะทุกคนรอบนี้เราก็จะมาเล่นกิจกรรมซ่อนแอบภาคพิสดารกันนะครับเป็นกิจกรรมที่จะเพิ่มความแหลกขึ้นอีกนิดนึง ตอนนี้ให้ทุกคนกดเต้นรัวๆเลยครับขอท่าเต้นที่มันแบบว่าอลังการแสงสีเสียงหน่อย มีอีกไหมมีแหลกกว่านี้อีกไหมทุกคน ตอนนี้ปิงพี่เนี่ยอยู่ประมาณ20เองโอ้อยากเจอแหลกๆจังเลยแต่ซิม dtac เนี่ยมันไม่ค่อยแหลกเลยนะ
โอ้ผมนี่แหลกมาก
ของผมเป็นร้อยแล้วพี่ของผมเป็นร้อย
กระตุก
<laughs> อะไรนะปิงเป็นร้อยเลยอย่างนั้นเหรอ เอาละพร้อมนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นกิจกรรมซ่อนแอบภาคพิสดารกันนะฮะให้ทุกคนไปแอบในบ้านสุสานได้เลยครับ ไปเลยฮะด่วนๆเลยแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องแอบแบบเป็นฝูงนะห้ามอยู่คนเดียว
ย้ำนะคะเป็นฝูง
ยัง
<chuckles>
ย้ำนะ ต้องเป็นฝูงเท่านั้นนะครับห้ามแอบเดี่ยวและ3คนนี้ยังไงครับเนี่ยฮัลโหล
หลุดพี่เมื่อกี้ผมก็หลุดครับผม
เอ้าหลุดเหรอ
แหลกจนหลุดอ่ะ
โอ้แหลกจนหลุดเลยเป็นไงล่ะผลของการไม่ใช้
ใช่
dtac Gaming Sim
สงสัยผมต้องเปลี่ยนละ
เอาวิ่งได้แล้วเหรอโอ้
วันนี้นิ่งเลยอะ <chuckles>
สองคนนี้นะโอเคก็จะถือว่าเขาเนี่ยโดนหาเจอก่อนนะครับลาก่อย
มีขาย
เนี่ยมีเวิร์กตัวนี้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห นี่แหละตัวอย่างของคนที่ไม่ใช้ dtac Gaming Sim ก็จะวิ่งค้างแบบนี้นะฮะเอาหายแล้วเหรอ
เอา
เอาล่ะทุกคนเราก็จะออกตามหากันแล้วนะครับ กติกาของเราวันนี้เป็นภาคพิสดารเราจะให้แอบกันเป็นฝูงห้ามอยู่คนเดียวเด็ดขาดนะเรามาดูกันว่าฝูงคนในสุสานเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ
Okay.
โอ้ตอนนี้นอกจากจะหาคนแล้วเนี่ยเราก็ยังวิ่งฝ่าวงแล้วใครมาวิ่ง <laughs> อะไรเนี่ย ฮัลโหล เขาให้ไปแอบนี่มาวิ่งเล่นเอ๊ะข้างล่างนี่ไม่มีเลยเหรอเขาไปข้างบนกันหมดแน่เลยเอาละเรามาดูกันว่าคนเล่นเนี่ยจะโดนกรรมการหาเจอหรือว่าจะโดนวงตายก่อนกัน ขึ้นมาที่ชั้น2นะครับฮัลโหล my friend ไปไหนกันหมดครับเนี่ย จ้าเอโอ้โหอันนี้เป็นฝูงย่อยนะไม่ใช่ฝูงใหญ่ ฝูงย่อยเนี่ยไม่สามารถทำให้กรรมการแหลกได้นะครับไป ไปให้หมด อ่ะมาดูห้องนี้กันนะฮะ โอ้โหนี่เขาบอกว่าห้ามแอบคนเดียวทำไมทำอย่างนี้ล่ะ my friend นอนคนเดียวเฉยเลยเอ๊ะอยากเจอฝูงใหญ่ๆจังเลยเขาไปไหนกันหมดครับเนี่ย กรรมการวิ่งตามมาหน่อยฮะต้องการคนช่วยยิงโดยด่วนเรามาดูชั้น3กันนะครับโอ้นี่คนนึง <laughs> ไปไหนไปไหนนี่คนนึงจัดการโอ้นี่ไงเจอแล้วฝูงใหญ่ สบายดีป่ะวัยรุ่น ฝูงแค่นี้ไม่สามารถทำให้กรรมการแหลกได้นะฮะเอากรรมการจัดการหน่อยครับไปรวมกันอยู่ให้หมดเลยฮัลโหล
เฮ้ยแอบเหรอ
กรรมการจัดการด่วนครับอู้มันเล่นไอวอลขัง
เฮ้ย มันสวนพี่มันสวน
มันสวนมันสวน
ไอวอลสู้ฮะ
มันสวน
มันสวน เอาละเรียบร้อยนะฝูงนี้ รู้สึกจะมีแค่ฝูงใหญ่ฝูงเดียวโอ้ยฝูงเดียวก็บ้าแล้วอยู่ตรงนี้อีกฝูงหนึ่ง ซ่อนแอบที่สู้ชีวิตมากสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ ไปนะนอนๆยังแอบไม่เนียนนะ เนียนก็บ้าแล้วแหละเพราะว่าซ่อนแอบแบบเป็นฝูงทุกคนเข้าวงฮะเข้าวงโดยด่วนลุยขอเลือดหน่อยใครรอดชีวิตเข้าวงโดยด่วนเลยครับ
น้องน้องมียาเปล่าเฮ้ยน้องล้มพี่โอ้ สองคนเลย
ลาก่อยนะกรรมการก็จะไม่ไหวแล้วทุกคน วงมันไม่เป็นใจเลยอ่ะวงมันเริ่มตั้งแต่
วงมันตรงข้ามกับเราเลยอ่ะ
วงมันไปไหนเนี่ยฮัลโหลโอ้โหวงไปเกาะแก้ว มันจะมีคนรอดเหรอเนี่ยมันไม่มีแล้วนะเนี่ย
นี่มีคนรอดอยู่คนนึงนี่คนที่วิ่งอยู่กับผมนี่
ไหนมีคนรอดคนสุดท้ายเหรอ เฮ้ยคนไหนอ่ะคนไหนคนไหน
มีพี่มียาไหมมียาไหม น้องวิ่งวนเลยอ่ะน้องน้องไม่ฟังเลยเลยอ่ะ
เอาล่ะตอนนี้เหมือนเราจะได้ผู้โชคดีคนสุดท้ายแล้วนะจากการซ่อนแอบนะครับเขารอดมาแบบมึนๆแล้วเขาวิ่งไปไหนเนี่ย
เอาเอา
ไหนน่ะเอ้า
นอนขึ้นเครื่องดีดด้วยเอาไป
เอาเนาะ เอา
ไปแล้ว
ตามนอนนอนไปไหนรอพี่ด้วย แล้วนอนทำไมดีดไปทางนี้อุ้ย โดนต้น
เฮ้ย
แล้วไอ้นอนไม่ดีดเข้าวงนอนไปไหนกลับมารับเงินรางวัลก่อนฮัลโหลเอา นอนไม่เอาตังค์แล้ว
น้องคนแรกหรือเปล่า
เป็นไงล่ะบอกแล้วให้ใช้ dtac Gaming Sim เอาพอบอกกลับมาเอาเงินนี่หยุดเลยเว้ย อ่ะขอเช็คชื่อน้อนหน่อยนะฮะน่าจะได้ผู้ชนะแล้วนะครับเป็นซ่อนแอบภาคพิสดารนะชนะแบบงงๆน้องโยโลวิวนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะไปรับเงินรางวัลได้ที่พี่หนูแป้งนะครับ
แต่วิ่งออกมาแล้วนะ พี่ตุ่นมีเงินให้ยืมไหม
อ๋อช่วงนี้พี่ช็อตนะครับ
แจ็กกี้
อ่าไม่ได้ยินอะอะไรวะ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ dtac Gaming Sim เรียกได้ว่าเหมาะกับสายเกมอย่างเราจริงๆนะฮะนอกจากเน็ตแรงปิงน้อยไม่แหลกแล้วยังไม่พอนะคือผมจะบอกว่ามันคุ้มสุดๆยิ่งใครสายเติมเกมเนี่ยยิ่งต้องจัดนะครับ มาดูกันว่า dtac Gaming Sim ให้อะไรเราบ้างนะครับ 1. เขาให้เล่นเน็ตเต็มสปีดไม่อั้นเร็วสุด100 เมก 2. จะเติมเกมหรือซื้อไอเทมทุกครั้งก็ได้เงินคืน 50% สูงสุดได้คืนเลย299 บาทต่อเดือน 3. เปิดซิมปุ๊บ dtac เขาแจกฟรีโค้ดส่วนลดเติมเกมจาก Gaming Nation สูงสุดอีก 600 บาท เป็นไง บอกแล้วคุ้มมาก ซิมก็ไม่แพงนะ เริ่มต้นเพียง 399 บาท เล่นได้ 30 วัน สั่งซื้อออนไลน์ได้เลย เขาส่งฟรีถึงบ้าน ใครสนใจนะ กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ